แอดมินต้น TP เจ็ด เพจรับซื้อขายรหัส RoV ราคาร้อน ราคาถูกปลอดภัย เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเป็นเจ้าของรหัสเทียบๆ skin สวย กดลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม
และใครที่อยากเติมคูปอง RoV ใช้เพียง Open ไอ ดี สะดวกคุ้มปลอดภัยต้องเพจ Mello Topup ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่เพจ Mello Topup แถมยังรับเติมเกมอื่นๆอีกด้วย สามารถ add LINE ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม มีแอดนำหน้าด้วยนะ
โอเค ก็สวัสดีครับผม SiNEz นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาให้แนวทางนะครับผมในการออกไอเทมจัดรูนพลังแฝงของนาคอนั่นเองนะครับผมซึ่งนาคอนะครับผมก็เป็นตัวที่ออกของเยอะมาก ใช้รูนก็เยอะมากนะครับผมส่วนพลังแฝงก็มีหลายสายกันเลยนะครับผมก็มีน้องๆมี เอฟ ซี หลายท่านนะครับชอบถามผมใน stream ว่านาคอสรูนอะไรนาคอสพลังแฝงอะไรนาคอสออกของยังไงครับนาคอสออกดาบคีดีไหมออกดาบแดงดีไหมคลิปนี้ผมจะให้คำตอบนั่นเองนะครับผมนาคอสนะครับผมผมจะเกริ่นไว้เลยนะครับว่าเป็นฮีโร่ที่ออกของอะไรก็ได้นะครับผมจะออกคีออกดาบแดงจะออกเจาะเกาะสีฟ้าเหลืองแดงอะไรได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่านาคอสเนี่ยเป็นตัวที่จะประยุกต์ในสถานการณ์ต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วสถานการณ์ไหนบ้างนาคอสต้องออกของแบบไหนโอเคเราจะมาเริ่มที่ไอเทมก่อนนั่นเองนะครับโดยพื้นฐานของนาคอสนะครับผมจะมีสองสายนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นสายแท้งแล้วก็เป็นสาย damage นะครับสำหรับสำหรับไอเทมฟาร์มนะ ก็ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสายที่เล่นง่ายที่สุดเนี่ยก็จะเป็นสายแท้งนั่นเองนะครับผมก็ทั้งอึดนะครับผมแถมออกไอเทมดาบแดงกับโอมิอาร์มหรือว่าเป็นดาบคีเนี่ยมันก็แรงแล้วนะครับผมทำให้นาคอสเนี่ยอยู่ในวงไฟได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็คือเข้าง่ายออกง่ายนะครับผมถ้าเราออกสาย damage นะครับผมข้อดีคือ burst แรงครับโดดเข้าไปเนี่ยฟันตัวบางอ่ะเอเลนดอร์เงี้ยมึงโดนกูตีสองสามทีมึงตายแล้วแต่ข้อเสียก็คือถ้าสมมติว่าเกมเราไม่นำมากอ่ะแล้วฝั่งตรงข้ามแบบของเยอะกว่าเราหรือว่าของเท่ากันเนี่ยแล้วถ้าเราพลาดแม้แต่ skill ใด skill หนึ่งเนี่ยนาคอสมีโอกาสตายเองได้เลยนะครับผมเพราะว่าแบบมันบางอ่ะแล้วคือนาคอสอ่ะพอโดน burst หรือว่าโดน ซี ซี เข้าไปอ่ะถึงพิ้วแค่ไหนอ่ะ ต่อให้คุณพิ้วอ่ะแต่ถ้าคุณออกไม่ทันอ่ะแม่งตายอยู่ดีครับ <laughs> เพราะงั้นสายที่ safe ที่สุดเนี่ยผมจะแนะนำเป็นสายแทงนะครับผมแต่ว่าสถานการณ์ไหนล่ะที่คนออกสาย damage นะครับผมสถานการณ์ที่ฝั่งตรงข้ามนะครับตัว burst ไม่เยอะนะครับแล้วก็ตัว poke ไม่เยอะเหมือนกัน นะครับผม แล้วฝั่งตรงข้ามจะต้องเป็นตัวบางค่อนข้างเยอะนะครับก็คือสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามป่าเป็นเอเลนดอร์เงี้ยแล้วก็ carry เป็นยอเนี้ยก็คือออก damage ไปเนี่ย ก็จะล้วงง่ายนะครับผมแต่ว่าถ้าถึง late game เนี่ยอาจจะล้วงยากนิดนึงนะมันมันแรงกันมากเลยอะส่วนสายแท้งนะครับผมถามว่าออกตาไหนได้บ้างผมตอบไว้เลยว่าออกได้ทุกตาครับมาต่อกันที่รองเท้านะครับผมนาคอสนะครับผม อ่าเป็นตัวที่พริ้วพริ้วมากนะครับผมแต่ว่าถ้าโดนขัดอะไรเนี่ยมันก็น่ารำคาญอยู่นะเพราะงั้นแนะนำให้ออกรองเท้ากันซีซีทุกตาเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยแบบบาจี้ไงเอาเลนกลางไม่ใช่ mage เป็น fighter เลนกลางเงี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามไม่มีไม่มีตัว damage เวทเลยเจ้ารองเท้าเกราะก็ได้นะแต่ว่าในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มี mage นะ แต่ว่าถ้ามี ซี ซี อ่ะเราก็ควรออกรองเท้ากัน ซี ซี อยู่ดีครับมาต่อในเรื่องของไอเทมชิ้นที่สามนะครับเจาะเกราะนั่นเองนะครับผมขั้นแรกนะครับผมถ้าในสถานการณ์ที่เราเล่นอยู่เนี่ยแล้วเราคิดไม่ออกว่าจะออกเจาะเกราะสีอะไรดีอ่ะผมแนะนำให้ออก Aethel Spear ก่อนครับ Aethel Spear เนี่ยก็คือเจาะเกราะชิ้นเล็กนะครับผม Aethel Spear เนี่ยสามารถซื้อได้ทั้งมุรามาสะ Broken Spear แล้วก็ Spear of Longinus เลยนะครับก็สมมติว่าถ้าแบบเกมเรานำนะครับโอ้โหเราโคตรเทพเลยอ่ะกูโดดไปฟันใครก็ตายไม่มีใครทำอะไรเราได้อ่ะออกนี่เลย Broken Spear ครับผมสำหรับสาย burst เนี่ยแรงมากนะครับอันนี้แล้วก็เอาไว้ไล่ฆ่าตัวบางเนี่ยถือว่าดีที่สุดแล้วสำหรับไอเทมนี้นะครับถ้าตาไหนแบบว่าเอ้ยเกมทรงๆไม่นำไม่ตามแบบเฉยๆอ่าเราอยากได้ลด cooldown เอาไว้ทำให้เราใช้ skill ได้พลิ้วขึ้นเนี่ยก็ออกเป็น Spear of Longinus ครับและถ้ากรณีฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นตัวโคตรหนาเลยอ่ะคือฝั่งตรงข้ามอ่ะแทบไม่มีตัวบางเลยนะครับโอ้โหหนาชิบหายเลย carry แม่งแบบมีกงมีเกาะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับเอามุรามาสะไปเลยนะครับผม ก็จะเจาะเกราะนะครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะ หมุนอะไรเนี่ย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับมุรามาสะนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปสู่ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมขอเน้นย้ำหนึ่งเรื่องนะครับผมก็คือถ้าเราออกไอเทมฟาร์มนะครับเป็นสายแท้งนะครับเราจะออกเป็นเจาะเกราะสีเหลืองหรือเจาะเกราะสีแดงก็ได้แต่ว่าถ้าคุณออกเจาะเกราะเป็นสีฟ้ามาเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียแตกต่างกันไปนะข้อเสียนะครับก็คือเราไม่มีลด cooldown ครับ พอไม่มีลด cooldown เนี่ยเราจะไม่พิวในช่วงต้นเกมเลยครับเราไม่มีลด cooldown ทั้งไอเทมฟาร์มแล้วก็ไอเทมเจาะเกราะนะครับต้นเกมเนี่ยเราได้ลด cooldown มาจาก buff ฟ้าอย่างเดียวก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็จะขาดหายไปอย่างน้อยเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่า นาคอสเนี่ยเป็นตัวที่ต้องการความพลิ้วแล้วก็สำหรับสำหรับในการเข้าออกในการใช้ในวง fight นั่นเองนะครับซึ่ง ผมถามว่า ถ้าถามว่าออกได้ไหมออกได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่พิ้วก็แค่นั้นเองนะครับเพราะงั้น ถ้าเราจะออกเจาะเกราะเป็น Broken Spear เนี่ยกรณีนี้เนี่ยเราควรจะออกไอเทมฟาร์มเป็นสาย damage นะครับโอเคครับผมมาต่อที่ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับผมแนะนำให้ออกเป็น Oni Arm นะครับผมก็คือเป็นไอเทมลด cooldown นะครับแถมเพิ่มบนเพิ่ม buff ถ้าเราใช้ skill เนี่ยจะโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมถ้าถามว่าใช้ Frost Cape ได้ไหมเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีนาคอสตัวไหนใช้ Frost Cape แล้วครับเพราะงั้นอย่าไปหาทำหรือว่าถ้าสมมติว่ากรณีที่ฝั่งตรงข้ามนะครับเป็นฮีโร่แบบอึดๆหน่อยนะครับผมก็เปลี่ยนมาเป็นทารอนได้เลยนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราจะออกทารอนคู่กับ มูรามาสะนะครับ ก็เราจะตีแท้งเลยแหละเออเอาไว้ไล่ฆ่าพวกแท้งพวกตัว fighter ถึกๆนะ ก็จะมีคลิปหนึ่งเนี่ยที่ผมเคยออกไอเทมแนวนี้อยู่นะ ผมวิ่งไล่ฟันพวกลิปโป้พวก อะไรไม่รู้ fighter tank อื่นๆอะแม่งเละเป็นขี้อะชิ้นต่อไปนะครับผมนี่คำถามโลกแตกคำถามโลกแตกมากๆ เป็นคำถามที่เกลื่อน ถึงแม้ว่าผมจะ stream ร้อยรอบ ผมจะต้องตอบมันร้อยรอบนั่นเองนะครับ ดาบขี้หรือดาบแดงดีครับพี่ โอ้โหผมละเหนื่อยใจกับการตอบคำถามนี้จริง ๆ ตอบไว้เลยว่าดีคนละแบบครับผม ถ้าเราออกสายคีนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเจอเป็นตัวบางนะครับตัวฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยหนา และเราเกมนำครับก็คือเราเกมนำอ่ะเรามีคีอ่ะโอ้โหวิ่งไปฟาดมันเนี่ยต่อต่อมาทีสองทีแม่งตายแล้วคีโคตรแรงแต่ว่าถ้าฝั่งฝั่งตรงข้ามนะครับตัวหนาค่อนข้างเยอะเนี่ยก็ออกเป็นดาบแดงนะครับผมโดยส่วนตัวของผมนะครับมองว่าออกคีเนี่ยเฉพาะตอนป่าเป็น carry ซะมากกว่านะ ในสมมุติว่าเป็นป่าของฝั่งตรงข้ามเป็น carry อ่ะส่วนใหญ่จะออกเป็นคีนะครับ แต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ ป่าเป็น fighter หรือว่าเป็นตัวอื่นเนี่ยก็จะออกเป็นดาบแดงนะครับ เพราะว่า ดาบแดงนะครับมีความคุ้มหลายอย่างครับก็คือแรงกว่าดาบคีแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ตีป้อมแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าคีเนี่ยมันไม่มีผลกับป้อม แต่ว่าถ้าเราดวงดีเนี่ยออกคีก็อาจจะแรงกว่าก็ได้นะ แต่ว่าถ้าคนทำบุญมาน้อยอ่ะคีไม่ออกมันก็ งั้นๆแล้ววะ <laughs> เพราะงั้นก็ออกเป็นดาบแดงน่าจะดีที่สุดแล้ว แต่อันนี้ก็อยู่กับความถนัดของผู้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็สไตล์การเล่นด้วยนะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยเล่นเป็นทุกสไตล์ครับ ทั้งสไตล์ตุ๋ยป้อมแล้วก็สไตล์ล้วงนะครับ ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะครับผมออกแม่งสองชิ้นเลยแบบมึงคิดมากนัก โอ้โหออกดาบแดงหรือดาบคีดีวะไม่ถอดสมองเลยนะมึงออกมาเถอะสองชิ้นแรงอยู่ดีนะครับผม แต่ว่ากรณีนี้ก็ safe safe นิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้าคุณตายก็คือตายนั่นเองครับ ไม่มีไอเทมกันตาย ไม่มีไอเทมป้องกันพลาด ไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับอ่ะ ไอเทมที่มีกันทุกคนมีกันทุกบ้าน Blade of Eternity นะครับผม ก็จะเป็นก่อเกิดนะครับผม แล้วถ้าเราตายก็เปลี่ยนเป็นเคียว เปลี่ยนเป็นเอ่อ Arctic Off เปลี่ยนเป็น Lock Shield ก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมนาคอสทุกสถานการณ์นะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับผมกรณีที่แบบว่าเกมเราทรงๆอ่ะแบบเล่นแอบยากนิดนึงนะครับ เวลาเราเจอพวกแบบ ดี พี เอส เยอะๆ อย่างเช่นเอเลนดอร์ยอนแบบตัว ดี พี เอส อะลาวิวคาเฟนี่อะไรเงี้ยโอ้โหแม่งยิงโคตรรัวเลย แล้วแบบเราเกมไม่นำพอที่จะแบบ ไปล้วงมันชุดเดียวตายได้อะก็แนะนำให้ออกเป็นเกาะน้ำแข็งนะครับ มันก็จะช่วยคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ หรือว่าถ้าสมมติว่าคุณเจอพวกเพนคีล่าฟาร์มนะครับ โอ้โห เป็นป่า damage เวท burst โคตรแรงเลยนะครับ แล้วแบบเราเกมตามอ่ะเราสู้ไม่ไหวอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็ต้องออกเป็น Medallion of Toil นะครับ ก็จะทำให้เราเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยรวมๆแล้วเซตไอเทมนาคอสเนี่ยก็มีแค่ประมาณนี้แหละครับผม โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับสำหรับส่วนของไอเทมนะครับ โอ้โห ละเอียดขนาดนี้ น่าจะหายบงกันได้แล้วครับทุกคน ไปที่พลังแฝงต่อเลยนะครับ พลังแฝงนาคอสนะครับ ผมจะให้อยู่ สาม เซตนะครับ เซตแรกเนี่ยก็จะเป็นสาย อ่าสีแดงรองฟ้านะครับ แต่ว่าอ่าสีฟ้าอันแรกนะครับจะเป็น Mask of Frost นะครับผมส่วนเซตอีกเซตที่สองเนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมเลยนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนจาก Mask of Frost เนี่ยเป็น Recovery Plus นั่นเองนะครับ ก็ดีคนละแบบครับ Recovery Plus ก็คือแบบเราได้ฮิลเยอะนะครับ ส่วน Mask of Frost เนี่ยเราแบบได้ใช้ในโอกาสฉาบฉวยนะครับ แบบเราเข้าไปเปิดจังหวะโคตรเทพเจ้าเลย แต่ว่าแบบเฮ้ยออกไม่ได้ว่ะก็เอา Mask of Frost นะมาช่วยนะครับทำให้แบบพลิกสถานการณ์จากหน้ามือเป็นหลังตีนนั่นเองนะครับ อีกเซตหนึ่งนะครับเป็นเซตเทพเจ้าแรงครับผมเซตนี้เนี่ยถ้าออกคู่กับสาย damage ล้วนนะสไลด์เข้าไปฟัน carry หรือว่าตัวบางๆเนี่ยประมาณทีสองทีตายแน่นอนเซตนี้แรงมากนะครับผมข้อดีก็คือโคตรพระเจ้าแรงนะครับ ข้อเสียก็คืออได้รับ damage มากขึ้นนาคอสเนี่ยมันก็บางอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นก็อาจจะตายง่ายมากขึ้นนะ แต่ว่าถ้าเกมนำหรือว่าเราโหดสักอย่างเนี่ย บางก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เราฆ่ามันได้อยู่แล้วนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับพลังแฝงนะครับ มีแค่นี้เลย ในส่วนของ rune นะครับผม อันนี้ก็เป็นคำถามโลกแตกพอๆกับดาบคีดาบแดงเลยนะครับ rune นะครับ rune ของนาคอสนะผมจะให้อยู่ สาม เซตนะครับ ก็จะเป็นเซตคลิเซตตีไวแล้วก็เซตเจาะเกราะนะครับ เราจะพูดถึง rune เอ่อ rune สีม่วงกับสีเขียวก่อน สีม่วงกับสีเขียวเนี่ยทั้ง สาม เซตที่ผมจะบอกเนี่ยมามันใช้อันเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือดูดเลือด สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ Dragon Claw สิบ เม็ดนั่นเองนะครับผมอ่าทั้ง สาม เซตที่ผมจะให้เนี่ยก็จะใช้ดูดเลือด สิบ เม็ดเลยนะครับ เพราะว่านาคอสเนี่ยเวลาเราเข้าไปในวง fight เนี่ยเราแบบถ้าเราเจ็บๆใช่ไหมเราก็ไม่อยากกลับบ้านไวอ่ะไม่อยากกลับบ้านบ่อยนะครับ ก็เอาดูดเลือดเนี่ยไปฟาร์ม creep นะครับ เราก็จะได้เลือดเออไวเลยนะครับผม ส่วนสีแดงนะครับโอ้โห อันนี้เนี่ยนาคอสนะครับ มันจะมีอยู่อ่าสามเซตก็คือสายตีไวเจาะเกราะแล้วก็คีนะครับ เพราะงั้นจะให้เซตแรกครับ เซตแรกเนี่ยเป็นเซตที่ผมถนัดมากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนชอบความเร็ว ผมจะใช้ Awake นะครับ สิบ เม็ดเลยนะครับผมความเร็วโจมตีนะครับ ก็จะมี สิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อัตรา critical อีก ห้าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับ ก็มันทั้งเร็วแล้วก็มี cri ด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นความถนัดส่วนตัวนะครับผม ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับก็จะเป็นสาย critical สิบหกเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เอา Rage ไปเลยครับ สิบ เม็ดนะครับผม แล้วถ้าออกคู่กับดาบ cri มาเนี่ย ฟันโคตร cri โคตร cri โคตรแรงนะครับผม อันนี้ก็เป็นสายที่ main นาคอสโดยส่วนใหญ่ที่ผมสำรวจมาเนี่ยเขาก็ใช้ rune นี้กันนะครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งนะครับเป็นสายเจาะเกราะนะครับ ก็จะเอา Onslaught ไปทั้งหมดนะครับผมอย่างต่ำเนี่ยห้าเม็ดนะครับ แล้วอีก ห้า เม็ดเนี่ยจะเป็น Awake หรือ Rage ก็ได้นะครับผม แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเอา Onslaught ไป สิบ เม็ดแม่งเลยนะครับ แบบสายแรงอ่ะไม่ต้องไม่ต้องพึ่งคีอ่ะคือแบบเน้นแรงไปเลยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดส่วนตัวจริงๆนะ ถ้าให้สรุปนะครับว่าตกลงแล้วนาคอส rune ไหนดี rune ไหนคุ้มที่สุดเนี่ย ผมมองว่า rune cri น่าจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าติด critical ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันทำให้ฟาร์มไวครับเออประมาณนี้นะ แล้วก็เอา object ได้ง่ายนะครับ มันก็จะแบบติดคีไง มันแบบมันโบนัสต้นเกมอ่ะ การเก็บ object ก็จะสะดวกมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเอาเป็น rune ตีไวหรือ rune เจาะเกราะเนี่ย มันก็จะมีผลดีในคนละแบบนั่นเองนะครับ เพราะงั้นถ้าเราอยากใช้ rune ไหนเนี่ยก็ลองตามหา rune ที่ใช่ หา rune ที่ชอบกันเอาเองนั่นเองนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำไอเทม rune พลังแฝงของนาคอสในซีซั่นนี้นะครับผมก็บอกเลยว่านาคอสยังเป็นตัวที่เก่งอยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โคตรเวอร์เหมือน patch ที่แล้วนะครับ patch นี้เนี่ยพอโดน nerf มาเนี่ยนาคอสก็จะมีข้อบกพร่องตรงที่การ combo นะครับในช่วงการทำ team fight เนี่ยนาคอสจะเล่นยากครับเพราะว่า skill หนึ่งอ่ะมันยกมันยกสั้นนิดเดียวเองนะครับมันก็เลยแบบฝั่งตรงข้ามจะหลุด combo หรือว่าฝั่งตรงข้ามจะหนีเรารอดง่ายขึ้นนะครับเพราะงั้นนาคอสเนี่ยก็จะเก่งไปในทางการแยกดันซะมากกว่านะครับ อันนี้ผมให้แนวทางล่วงหน้าไว้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้านะ ก็โดยรวมๆแล้วถ้านาคอส patch นี้เนี่ยเก่งในด้านของการแยกดันมากกว่าการทำ fight เนี่ย ผมว่าการออกไอเทมดาบแดงน่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ ครับผมใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับผม ส่วนคลิปหน้าเนี่ยผมก็อาจจะมาให้แนวทางในการเดินเกมนะครับ แล้วก็แนวทางในการใช้ combo ต่างๆนั่นเองครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะให้แค่ไอเทม rune พลังแฝงก่อนนั่นเองนะครับผม พูดมาซะเยอะแล้ว ผมขอตัวไปพักก่อนแล้วกันครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน